มาดูอีกข่าวนึงครับคุณผู้ชมครับเอาแบบสีสันกันบ้างเดี๋ยวจะหนักกันเกินไปนะครับเบื้องลึกออกคุกคุณสมบัติสรยุทธอธิบดีตอบชัดๆคือเมื่อวานนี้มีข่าวออกมาว่าคุณสรยุทธเนี่ยนะครับ จะพ้นไม่ใช่พ้นโทษนะคือต้องใช้คำว่าได้รับการพักโทษ แล้วออกมาจากคุกจะติดกำไล อี เอ็ม ไหมหรือต้องไปรายงานตัวทุกกี่วันทุกกี่เดือนเรียกว่าพักโทษเป็นสูตรใหม่ของราชทัณฑ์เป็นสูตรใหม่ของเรือนจำ และว่ากันว่าจะได้รับการพักโทษเนี่ยในเดือนมีนาคมนี้แล้วนะ ก็อีกสองโอ้อีกเดือนเดียวเองนี่นี่ก็พฤษภาไอ้นี่ก็กุมภาแล้วนี่ อีกเดือนกว่าๆก็ออกมาแล้วนี่โอ้โหทำไมมันเร็วขนาดนั้น ติดกันไปกี่วันกี่เดือนแล้วนี่แล้วทำไมถึงได้รับการพักโทษคุณผู้ชมครับ เรื่องนี้คุณอายุธซึ่งเป็นอธิบดีกรมราชทัณฑ์อธิบายแบบนี้นะฮะว่าการพักการลงโทษกรณีมีเหตุพิเศษอ่าเป็นเหตุพิเศษ โดยเฉพาะโครงการ พักการลงโทษนักโทษเด็ดขาดที่มีโทษระยะสั้นเป็นโครงการสำหรับนักโทษเด็ดขาดชั้นกลางขึ้นไปที่ได้รับโทษมาแล้วไม่น้อยกว่าหนึ่งในสามของกำหนดโทษ ซึ่งถูกระบุเอาไว้ในกฎหมายเลยนะฮะมาตราห้าสิบสองแห่งพรบราชทัณฑ์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ปัจจุบันเนี่ยท่านทิบดีบอกว่าสรยุทธเนี่ยนะเป็นนักโทษเด็ดขาดชั้นเยี่ยมเยี่ยมอ่า ถูกคุมขังอยู่ที่เรือนจำพิเศษกทม โทษเต็มของเขาคือหกปีกับอีกยี่สิบสี่เดือนพูดเป็นภาษาบ้านๆติดคุกแปดปีนะ ติดคุกแปดปีแต่เนื่องจากว่าคุณสรยุทธเนี่ย ได้รับพระราชทานอภัยโทษ ตามพระราชกฤษฎีกาเนี่ย สองรอบ สองรอบนะฮะ สองรอบ ก็คือสิบสองกับวันที่ห้า สิบสองสิงหากับห้าธันวาคมที่ผ่านมา จากหกปียี่สิบสี่เดือนเนี่ย หลังสุดเนี่ยทำให้คุณสรยุทธเหลือโทษจำคุกแค่เพียงสองปีกับอีกสี่เดือนกับอีกสิบสี่วัน เห็นไหมฮะ จากการได้รับพระราชทานอภัยโทษสองรอบ ทำให้หกปียี่สิบสี่เดือน ลบไปเท่าไหร่ก็สุดแท้แต่เหลือสองปีสี่เดือน กับอีกสิบสี่วัน ด้วยเหตุนี้นายสรยุทธจึงเป็นนักโทษที่ได้รับโทษจำคุกมาแล้วระยะหนึ่ง และมีคุณสมบัติตามหลักเกณฑ์การพักโทษกรณีพิเศษ ซึ่งในวันที่สิบสี่มีนาคมเมื่อได้รับการพักการลงโทษปล่อยตัวจะต้องติดอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ติดตามตัวและต้องประพฤติปฏิบัติตนตามเงื่อนไขที่กำหนดอย่างครบถ้วน ตลอดจนรายงานตัวต่อพนักงานคุมประพฤติทุกเดือนจนกว่าจะพ้นโทษ นี่ฮะ ก็คล้ายๆกับคุณณัฐวุฒินะ แต่คุณณัฐวุฒิเนี่ยโทษเต็มไงจะน้อยกว่านะ เพราะนั้นแกก็ ใส่กำไล อี เอ็ม อยู่ที่บ้านแล้วก็พักโทษอีกไม่นานเดี๋ยวก็จบแล้ว ก็หมดแบบว่าเป็นอิสรภาพของจริงอ่ะ แต่คุณสรยุทธ์เนี่ย เหลืออีกสองปีสี่เดือนกับอีกสิบสี่วันเข้าเงื่อนไข นะ คือก็ต้องพูดกันตามตรงบ้านเรามีกฎหมายเรียกว่าพระราชกฤษฎีกาอภัยโทษ จะออกทุกปี ในวันมหามงคลอย่างสิบสองสิงหาอย่างห้าธันวาคมแบบนี้ นะครับนักโทษที่เข้าเกณฑ์เนี่ยก็จะได้รับการลดโทษนะ บางคนได้รับการพระราชทานถึงขั้นปล่อยเลยนะ จากคุณผู้ชมคิดดูสิคุณสรยุทธ์เนี่ยติดคุกมาได้ประมาณปีหนึ่งนะประมาณปีหนึ่ง จากแปดปีนะครับ ติดคุกปีหนึ่งเหลือเจ็ด ได้รับพระราชทานลดหย่อนโทษสองรอบ จากแปดปีวูบลงมาทีเดียวเหลือสองปีอะ จากแปดปีติดจริงไปปีเหลือเจ็ดหายไปห้าปีเอางี้ดีกว่า พอมันหายไปห้าปีปุ๊บเนี่ยเพราะได้รับพระราชทานอภัยโทษเนี่ยนะลดหย่อนโทษเนี่ยก็เลยเข้าเงื่อนไขพอเข้าเงื่อนไขปุ๊บก็ออกมาไม่ได้มีเฉพาะคุณสรยุทธ์นะ คนอื่นๆก็จะได้รับการปฏิบัติเช่นเดียวกัน อีกกลุ่มหนึ่งก็จะเป็น ผู้ต้องขังที่มีอายุเจ็ดสิบปีอันนี้ก็จะได้รับสิทธิพิเศษเช่นเดียวกันนะครับ หมดเวลาแล้วนะครับสำหรับขยี้ข่าวเด่น กับยุคลผ่านทางช่องจาม ดอท คอม นะครับเรากลับมาพบเจอกันใหม่ ในขยี้ข่าวทอล์กวันศุกร์นะฮะสวัสดีครับ
ติดต่อลงโฆษณาได้ที่ ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ